โอกาสเหมือนอากาศมีอยู่ทุกที่อยู่ที่คนจะมองเห็นหรือเปล่า อุปกาชีวกเนี่ยเป็นคนกลุ่มแรกๆเลยนะที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าหลังจากที่ท่านตรัสรู้แล้วอุปกาชีวกเองเนี่ยคำว่าชีวกก็คือเป็นนักบวชประเภทหนึ่งในสมัยพุทธกาลแสวงหาค้นหาความจริงเหมือนกันพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านพอตรัสรู้เรียบร้อยปุ๊บท่านก็ไปง้อปัญจวัคคีย์ถูกป่ะท่านก็เดินไปแล้วก็ไปเดินสวนกับอุปกาชีวกอุปกาชีวกเห็นปุ๊บหน้าเลื่อมใสอุปกาชีวกก็ถามว่าเฮ้ยใครเป็นอาจารย์ของท่านพระพุทธเจ้าบอกอ๋อเราไม่มีอาจารย์หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้ามีอาจารย์ถูกต้องมีอาจารย์แต่อาจารย์ที่สอนว่าตื่นรู้ทำอย่างนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้โดยพระองค์เองเขาเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะสัมมาแปลว่าโดยชอบสัมแปลว่า himself แปลว่าเองพุทธะแปลว่าตื่นรู้นะเพราะนั้นแล้วพระพุทธเจ้ามีอาจารย์ไปเจออุปกาชีวกบอกอุปกาชีวกคนนี้ว่าอ๋อเราไม่มีอาจารย์เราตรัสรู้เองอุปกาชีวกใส่หัวใส่หัวไปอินเดียใส่อย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาใส่หัวแบบว่า no หรือ yes ใส่อย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีอาการของการที่แบบว่าอ๋อโอ้โอเคโอเค no หรือ yes ไม่รู้แต่ไม่เสพประโยชน์ต่อไม่ถามพุทธเจ้าสักคำว่าเอ้าเหรอทำไงทำไงได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ถามเดินหนีไปแล้วตอนหลังมาโอ้อีกหลายปีกว่าที่อุปกาชีวกเนี่ยจะได้มีโอกาสเจอพุทธเจ้าอีกครั้งได้บวชอีกครั้งหนึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของอะไรถ้าเรามองเป็นแบบโลกของปัจจุบันมันสามารถสอนอะไรเราได้สอนได้ที่ว่าเราไม่รู้หรอกบางครั้งบางทีเนี่ยโอกาสเดินเข้ามาหาตัวเราเดินสวนโอกาสอยู่แท้ๆถ้าอุปกาชีวกไม่อย่างนี้เฉยๆนะอุปกาชีวกถามสักนิดนึงว่าท่านตรัสรู้จริงๆเหรอเราเป็นชีวกเราก็แสวงหาความจริงเช่นกันช่วยบอกเราหน่อยเถอะว่าเป็นยังไงเนี่ยนิดนึงเนี่ยเชื่อไหมว่าอุปกาชีวกเนี่ยอาจจะเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพุทธศาสนาก็ได้แต่ไม่ได้เป็นรูปแรกเพราะอะไรโอเคส่วนหนึ่งพุทธเจ้าอาจจะแบบตั้งใจที่จะไปพูดกับปัญจวัคคีย์แล้วแต่อย่างน้อยสักนิดนึงเถอะได้ถามพุทธเจ้าสักนิดนึงอาจจะได้อะไรดีๆกลับไปก็ได้ถูกป่ะนี่ต้องรออีกหลายปีนะกว่าจะได้กลับมาบวชอีกครั้งหนึ่งถึงบอกว่าโอกาสมันมีอยู่ตลอดเวลาและโอกาสในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยนะมันเป็นจุดตัดกันของสองอย่างอย่างแรกเลยคือความสามารถอย่างที่สองคือจังหวะถ้าเรามีความสามารถและได้จังหวะพอดีมันตัดกันปุ๊บตรงนี้โอกาสเกิดแต่ประเด็นคือเราควบคุมจังหวะอะไรไม่ได้นะเราควบคุมเรื่องของเวลาไม่ได้เลยแต่เราควบคุมอะไรได้ความสามารถถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้สิ่งที่เราต้องทำงานของเราคือสร้างความสามารถของตัวเองไว้ทำความสามารถของตัวเองไว้ให้ถึงพร้อมเมื่อจังหวะมาถึงปุ๊บนั่นแหละครับโอกาสเป็นไปได้ไหมอ่ะลองคิดเล่นๆนะอุปกาชีวกเนี่ยอาจจะยังไม่มีความสามารถในการที่จะแบบว่าตั้งคำถามหรือว่ามองให้ทะลุธรรมลงไปมองให้ทะลุความเป็นพระเจ้าลงไปจังหวะมีแล้วแต่โอกาสไม่ถึงอ่ะที่เรียกว่าตาไม่ถึงเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นโอกาสก็เลยไม่เกิดเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยการฝึกฝนทักษะเรียนรู้เยอะๆเมื่อจังหวะมันมาปุ๊บมันจะไม่มีเลยคำว่าโอกาสไม่มีอย่างที่บอกไงโอกาสมีทุกที่แหละไม่จำเป็นต้องรอออกไปสร้างเองเลยอยากได้โอกาสอะไรอ่ะอยากได้โอกาสอะไรอยากได้การขายอยากเป็นศิลปินมึงก็หาโอกาสให้ตัวเองเอาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางศิลปินแล้วก็เรียนรู้เรื่องการวาดรูปแค่นั้นมึงอยากได้โอกาสอะไรโอกาสทางการค้าโอกาสธุรกิจก็เอาตัวไปแวดล้อมด้วยคนที่เขาทำเรื่องเดียวกันแบบนี้เดี๋ยวโอกาสก็วิ่งชนมึงเองอยากได้โอกาสอะไรก็แล้วแต่เอาตัวอยู่แต่ในห้องเอาตัวอยู่แต่ในที่ที่แม่งไม่มีโอกาสเนี่ยมันได้เรื่องเหรอมัน make sense ธรรมดาอยากได้โอกาสคุณออกไปหาโอกาสครับอย่ารอให้โอกาสวิ่งเข้าหาโอกาสมีทุกที่อย่าลืมเรื่องราวของอุปกาชีวกอย่าลืมสิ่งนี้ train ตาตัวเอง train ใจตัวเองให้พร้อมสำหรับจังหวะที่ใช่แล้วโอกาสจะเข้ามาเอง ผมสร้างโอกาสง่ายๆเลยคือไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เขาต้องการคุณค่าของเราผมมีคำพูดอยู่คำเดียวเท่านั้นมีอะไรช่วยบอกผมได้นะครับพี่ครับผมเนี่ยทำแบบนี้แบบนี้ได้พี่มีอะไรช่วยบอกผมได้นะครับเนี่ยโอกาสเกิดแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โทรมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ติดต่อมาแค่นั้นเองทุกคนทำได้หมดนะหาคุณค่าตัวเองให้เจอว่าตัวเองทำอะไรเพื่อผู้อื่นได้ทำอะไรได้บ้างเพื่อผู้คนแล้วไปบอกผู้คนที่เขาน่าจะต้องการสิ่งนั้นบอกเขาว่ามีอะไรช่วยบอกได้นะครับแค่นั้นจบแล้วทำให้เขาดีๆแล้วกันไม่ใช่พอจะช่วยเขาปุ๊บเสือกช่วยแบบหมาไม่แดกงี้เขาก็ให้มึงช่วยครั้งเดียวแหละโอกาสมันเข้ามาตลอดเราเลือกโอกาสที่มันใช่ดิไปเอาเข้ามาทุกโอกาสก็ตายดิตัวเราแบกโหลดเกินไปไม่ได้ตัวแตกเลยฮะเป้าหมายชีวิตคุณคืออะไรถ้าคุณรู้เป้าหมายชีวิตคุณจะรู้ว่าโอกาสนี้ใช่โอกาสนี้ไม่ใช่นี่คือปัญหาสังคมนะคนจำนวนไม่น้อยนะที่ไม่รู้ไม่มีไม่เคยตั้งเป้าหมายชีวิตมึงต้องตั้งอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเลวร้ายไร้สาระทิศทางกับความเร็วอะไรสำคัญกว่ากันทิศทางมึงจะใส่ความเร็วลงไปอย่างเดียวโดยไร้ทิศนี่มันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตั้งเป้าหมายให้เป็นถ้าตั้งเป้าหมายเป็นมาเรียนกับกูนี่กูสอนให้อ้าวชิบหายขายของ